สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับที่ SUPERTOMMO Channel วันนี้ผมจะเปลี่ยนบรรยากาศจากการรีวิว gadget มาเป็นการพูดถึงห้องที่ผมใช้ทำวิดีโอบ้างดีกว่า ก่อนอื่นเล่าให้ฟังก่อนเลยละกันสำหรับคนที่เคยดูวิดีโอผมมาก่อนเนี่ยก็อาจจะเห็นว่าในห้องนี้ มีลำโพงอยู่ 2 คู่ ซึ่งหลายๆคนอาจจะคิดว่าแปลกใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้มีลำโพงอยู่แค่คู่เดียว ซึ่งเอาไว้ใช้ดูหนังแล้วก็ฟังเพลง แต่พอตอนที่ผมตัดสินใจว่าจะทำวิดีโอลง YouTube พร้อมทั้งจริงๆแล้วเป็นความอยากส่วนตัวด้วยก็เลยตัดสินใจซื้อลำโพงมาอีกคู่หนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นลำโพงคู่เล็กด้านหลังที่ทุกคนเห็นใน วิดีโอทุกวิดีโอเนี่ยแหละ ทีนี้พอซื้อลำโพงเล็กมาแล้วเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคนที่ชอบฟังเพลงแล้วก็อาจจะมีความรู้เรื่องเครื่องเสียงบ้างเนี่ยจะรู้เลยว่า ลำโพงเล็กหรือลำโพงวางหิ้ง หรือลำโพงที่ภาษาอังกฤษเนี่ยเขามีชื่อเรียกว่าลำโพงวางขาตั้งเนี่ยมันต้องวางบนขาตั้งมันถึงจะได้ยินเสียงที่ดีที่สุด เพราะว่าปัญหาหลักๆของการใช้ลำโพงเล็กแล้วเวลาที่เราวางบนโต๊ะอย่างที่ผมวางอยู่ตอนนี้เนี่ย มันจะมีปัญหาว่าตัวจุดสัมผัสของลำโพงกับโต๊ะเนี่ยมันไม่เสมอกันนะครับ ทีเนี้ย มันก็จะทำให้เสียงที่ได้ออกมาเนี่ยไม่ดีเท่าที่ควร เพราะฉะนั้น ผมก็เลยลองหาวิธีการต่างๆ แต่ด้วยความที่ ห้องที่ผมใช้ทำวิดีโอเนี่ยมันค่อนข้างเล็ก ถ้าเกิดว่าจะเอาขาตั้งมาวางลำโพงเนี่ยมันก็จะทำให้ไม่มีที่วางของ ก็เลยลอง search ดูตามอินเทอร์เน็ตว่าจะทำยังไงดี แล้วก็ ไปเจอตัวที่ผมกำลังจะโชว์ให้ดูวันนี้เนี่ยแหละ ที่คิดว่าน่าจะเอามาใช้กับลำโพงที่อยู่ในห้อง แล้วก็ ความ จำกัดของห้องที่มีอยู่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไร อันนี้คือแผ่นรองลำโพงที่ผมซื้อมานะครับ ถ้าลองจับดูจะรู้สึกเหมือนว่ามันเป็นโฟมที่มีความแข็งพอประมาณ ผมไม่แน่ใจว่ามีวัสดุอะไรพิเศษหรือเปล่า แต่ละข้างจะประกอบไปด้วยแผ่นโฟม 2 ชิ้น ซึ่งเมื่อนำเอาแผ่นโฟม 2 ชิ้นนี้มาประกอบกัน คุณสามารถที่จะเลือกองศาของลำโพงได้ โดยที่คุณสามารถตั้งให้มันหันตรงมาข้างหน้า เลือกที่จะให้มันเฉียงลงมาข้างหน้า หรือถ้าในกรณีที่ลำโพงคุณอยู่ต่ำมากๆ หรือคุณนั่ง near field มากๆ คุณอาจจะเลือกที่จะกลับด้านเพื่อที่จะหันให้ลำโพงมันเฉียงหน้าขึ้น หลักการวางลำโพงก็คือต้องให้ตัว tweeter หรือตัวเสียงแหลมของลำโพงเนี่ยหันชี้ตรงไปทางหูนะครับ ครับผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลองฟังแล้วด้วย อันนี้ผมอยากจะแนะนำเลยสำหรับคนที่ใช้ลำโพงไซส์เล็ก แล้วก็วางไว้บนโต๊ะเนี่ยว่าจริงๆแล้วเวลาการวางไว้บนโต๊ะอย่างนั้นนะมันทำให้ลำโพงเนี่ยได้เสียงออกมา ได้ดี ไม่เท่าที่ควร แล้วก็กับการลงทุนซื้อขาตั้ง ถ้าคุณมีเงินมากพอ แล้วก็มีที่วางมากพอเนี่ยเป็นอะไรที่ดีที่สุดเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีที่พอที่จะวางขาตั้ง หรือไม่อยากจะใช้ขาตั้งด้วยเหตุผลใดก็ตามเนี่ยตัวแผ่นรองลำโพงอย่างที่ผมซื้อมาเนี่ยก็ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคาเลย มันสามารถ ทำให้ลำโพงมีเสียงที่ สำหรับผมนะครับ ผมรู้สึกว่ามีเสียงที่โฟกัสมากขึ้น แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเบสหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะควบคุมได้ดีขึ้น แล้วก็เวลาที่เราจับตัวลำโพง เราจะรู้เลยว่ามันไม่โยกไม่ส่าย ตัวแผ่นรองลำโพงเนี่ยครับผมสั่งซื้อมาจาก AliExpress ในราคาประมาณคู่ละ 600 บาท แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดใครมี skill พอสมควรก็อาจจะทำใช้เองได้ด้วยซ้ำเพราะว่าผมลองจับดูแล้วมันก็เป็นเหมือนแผ่นฟองน้ำแข็งๆธรรมดาเนี่ยแหละ แต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ที่ผมสั่งซื้อไปไว้ใน description ของวิดีโอด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมถ้าเกิดไม่ชอบวิดีโอนี้ก็กด dislike แต่ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วย แล้วถ้าเกิดอยากจะกลับมาดูผมพูดคุยหรือว่ารีวิวอะไรต่างๆเนี่ยก็ฝาก subscribe แล้วถ้าเกิดในระหว่างนั้นอยากจะดูคลิปเก่าๆก็เชิญได้ตามลิงก์ด้านข้างเลยครับผม แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะครับ ขอบคุณครับ